ทริปท่องแดนอีสานในครั้งนี้ นอกจากจะเป็นการมาเที่ยวพักผ่อน เพื่อเติมพลังชีวิตให้แก่ตัวเองและครอบครัวแล้ว ผมว่าเรายังสามารถเก็บเกี่ยวประสบการณ์ หาความรู้ต่างๆ เพิ่มเติม ที่ได้จากการไปท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆ อีกด้วย และนี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ดีๆ ที่ Lighthouse Family ของเรานั้น ได้มีโอกาสไปเที่ยวที่ศูนย์ศิลปาชีพ บ้านยางน้อย แหล่งท่องเที่ยวในโครงการเปิดทองหลังพระ หนึ่งเดียวในอีสานใต้
นี่ค่ะรถออกมาแล้วเรียบร้อยแล้วจักรยานของเรา
โอ้โหไวจังเลยอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวมานะนุชขับรถจักรยานไปเล่นกับลูกตรงนี้หน่อยให้บอกมีฟาร์มผักสวยๆเต็มเลย
ใช่ใช่ครับเรียกผักปลอดสารพิษด้วยนะ
ค่ะต่อสาร
โอเคเดี๋ยวเจอกัน
โอเคเดี๋ยวมาครับ
ตอนนี้พวกเราก็เดินทางมาถึงศูนย์ศิลปาชีพ อุบลราชธานีบ้านยางน้อยนะครับ ซึ่งก็เป็นที่หมายของการเดินทางของ Lighthouse Family ในวันนี้นะครับผมได้มีนัดหมายกับท่านผอ.ผู้ดูแลสถานที่แห่งนี้นะครับ ผมรอผมอยู่บนบ้านทรงไทยแห่งนี้ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปพบท่านครับ เมื่อพูดถึงศูนย์ศิลปาชีพแห่งนี้นะครับ ผมประวัติของที่นี่จริง ๆ แล้วเนี่ยผมได้ข่าวว่า ยังไม่ได้ยาวนานเท่ากับศูนย์ศิลปาชีพอื่นๆใช่ไหมครับ
ใช่ครับตาม ความเป็นจริงแล้วเนี่ยคำว่าศูนย์ศิลปาชีพแบบมันเพิ่งมีเมื่อปี 2550 เนี่ย
อ๋อแล้วครับ
เมื่อเดือน มีนานะครับ
ครับผม
สมเด็จพระนางเจ้าพระองค์ท่านได้พระราชทานโครงการส่งเสริมศิลปาชีพบ้านยางน้อย ให้ก็ในวโรกาสที่พระองค์ท่านเสด็จ มาเยี่ยมประชาชนในพื้นที่เนี่ยเมื่อวันที่ 22 พฤศจิกายน 2539
2539
ครับ ช่วงนั้นก็พื้นที่แห่งนี้เป็นพื้นที่เขาเรียกป่าเสื่อมโทรมนะฮะ
อืม
ป่าเสื่อมโทรมก็ เป็นพื้นที่ที่ดินไม่ค่อยดี
ครับ
ทำอะไรก็ จะทำมากินทำ เกษตรอะไรต่างๆก็ไม่ค่อยดีนะครับ พระองค์ท่านก็เลยพระราชทานโครงการส่งเสริมศิลปาชีพ
ครับ
บ้านยางน้อยให้กับประชาชนในพื้นที่และก็หมู่บ้านใกล้เคียงนะฮะต่อมาพื้นที่อย่างนี้ก็ พัฒนามาเรื่อยๆนะครับ หลังจากที่ราษฎรได้ รับพระมหากรุณาธิคุณเกี่ยวเรื่องอาชีพเสริมต่างๆนี้ก็ทำให้ราษฎรเนี่ย มีความเป็นอยู่ที่มีรายได้มากขึ้นว่างั้นเถอะนะครับเมื่อมีรายได้มากขึ้นเนี่ย เขาเรียกอะไรสถานะของ ครอบครัวก็อยู่รวมกัน
ครับ
คือราษฎรไม่อพยพไปต่างถิ่นใช่ไหม
ถูกครับ
อยู่รวมกันความมั่นคงของครอบครัวมันก็มีมากขึ้น
ครับ
นะความเป็นกลุ่มก้อน เป็นปึกแผ่นของหมู่บ้านเนี่ยก็มีมากขึ้น
ศูนย์ศิลปชีพบ้านยางน้อยแห่งนี้ นอกจากจะมีกิจกรรมการอบรมศิลปชีพที่เป็นทั้งงานช่าง งานฝีมือ อย่างการทอผ้าไหมและผ้าฝ้าย การทำทอง ชุบทอง ซึ่งให้ราษฎรนั้นสามารถเข้าไปฝึกปรือ เพื่อสร้างเป็นอาชีพของตนแล้ว ในปีพุทธศักราช 2547 ในวโรกาสที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้เสด็จเยี่ยมที่ศูนย์ศิลปชีพบ้านยางน้อยอีกครั้ง พระองค์ทรงเห็นว่าพื้นที่ภายในศูนย์ศิลปชีพแห่งนี้นั้น ยังสามารถพัฒนาให้เกิดประโยชน์อื่นๆ ให้แก่ราษฎรได้อีก พระองค์จึงมีพระราชดำริให้จัดตั้งโครงการฟาร์มตัวอย่างบ้านยางน้อยขึ้น เพื่อใช้เป็นแหล่งเรียนรู้ทางการเกษตรที่ถูกต้องให้แก่เกษตรกรในพื้นที่
ความรู้ที่ได้จาก การมาเป็นคนงานในฟาร์ม
ครับ
นะครับ หรือมาฝึกงานในฟาร์ม สามารถที่จะเอาความรู้นี้ไปทำที่บ้านได้
ครับ
แต่นอกจากนี้ก็ยังในฟาร์มก็ยังสอนให้ชาวบ้านรู้จักระบบ เศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวนะฮะผมอยากให้คุณจรเนี่ย กับครอบครัวได้ไปดู จะมีการทำนงทำนาอันนี้ไม่ทราบว่าฤดูนี้จะถึงฤดูทำนาหรือยังนะครับแต่ว่า
น่าจะใช่นะครับตะกี้ผ่าน
ฝนลงเยอะ
ตอนที่ขับรถผ่านมานี่แบบ
นะครับ
เขียวขจีสวยงามมากนะครับแล้วก็จะมี
ครับ
พี่น้องชาวนาด้วยกันนั่นนะครับ ก็รู้สึกกำลังปักข้าวมั้งครับกำลังเริ่มต้นอยู่ในช่วงนี้พอดี
ครับ ใช่ดำนากำลังดำนานะฮะ
ดำนา ผมขออนุญาตไปสัมผัสเลยได้ไหมครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่าผมต้องรีบวิ่งตาม ไปดูในสิ่งที่ผมชื่นชอบ
ครับ
ไล่คุณนุชกับลูกชายผมนิดนึงเพราะว่าเขาออกตัวไปก่อนผมนิดนึง
ครับ
จะได้ไปดูกันว่าครอบครัวอย่างเรานั้นสามารถสัมผัสความสุขอะไรได้บ้างที่นี่
ถ้าเจอหนอนบอกด้วยนะน่าจะได้วิ่งก่อน
ไม่
<laughs> ตินอยากแกล้งดิ
น้อยตรงนี้นะ
อีกสองอันค่ะ นี่โหระพาสดๆเลย
ขอบคุณครับ นี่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 
นี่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  นี่แล้วก็นี่
โอเคมามี
แล้วก็นี่
นะครับ
แล้วก็อีกลูกนึง นี่
หลังจากที่เราได้เดินทางไปเที่ยวรอบๆศูนย์ศิลปชีพ และได้เห็นฝีมือของชาวบ้านในการประดิษฐ์สินค้าที่เป็นเอกลักษณ์ของพื้นบ้านแล้ว เราสามคนนึกสนุกครับ อยากไปดำนา ตามคำแนะนำของพี่วีระดูบ้าง ก็เลยมุ่งหน้าไปยังฟาร์มตัวอย่าง เพื่อไปขอชาวบ้านแถวนั้นทำนากับเขาดูบ้าง <laughs> อยากรู้ว่าจะสนุกสักแค่ไหน
นาน้องมีหน่อยเหลือเพียงใจรอยและค่อยทำมาหลายปี
โอ้หนัง
อย่าตากร้อนตอนข้าวไม่ดีช่วยหำสักทีอย่างมีเมียสักคน
Lighthouse Family ยังคงมุ่งหน้าเดินทางท่องเที่ยวต่อไป หลังจากนี้มีเวลาอีก 7 วัน เราสามคนจะไปอยู่ที่ไหนกัน อย่าลืมมาร่วมเดินทางกับเราต่อไปในสัปดาห์หน้า กับ Lighthouse Family ท่องแดนอีสานเด้อ
ความจนเป็นอุปสรรค
จัสตินสนุกไหมครับ
สนุกมากก็ไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนเลย
กีดขวางทางรักของไทย
ไม่เคยสนุกกว่านี้มาก่อนเลย
รักกันชอบกันต้องกินข้าว
บ่เป็นหยังดอก
บ่เป็นหยังดอก
บ่มี
รถเก๋งก็บ่เป็นอิหยังบ่มีสตังค์ก็ยิ้มบ่ออก
บ่เป็นหยังดอก บ่เป็นหยังดอกใคร
อีแม่เต้นใส่ไหมแม่